ยิ่งไปกว่านั้นการประพฤติตนของคุณชายโอข้าเข้าใจดี
ผู้หญิง
ท่านโห
หยงผิงโห
พวกเราต้องไปกันแล้ว
ท่านโห ท่านโห ข้าและโอเยี่ยนสิงพบกันโดยบังเอิญคุยเรื่อยเปื่อยเพียงสองประโยคท่านอย่าเข้าใจผิดนะ
วันนี้เออเหนียมาหาเจ้าด้วยเรื่องอะไร
ไม่ทราบว่าเหตุใด นางถึงเชื่อมั่นว่าเป็นเว่ยกัวกงที่สั่งให้คนเฝ้าประตูฆ่าหวังอี้ นางหวังให้ท่านออกหน้ายื่นฎีกาต่อราชสำนักเพื่อตรวจสอบคดีนี้อย่างเคร่งครัด
แล้วเจ้าว่ายังไง
ข้าย่อมปฏิเสธนาง ตอนนี้ความจริงยังไม่ปรากฏ ท่านโหคงจะมีแผนอยู่ในใจแล้วข้าไม่อาจแทรกแซงการกระทำของท่านโหเพียงเพราะความรู้สึกส่วนตัว
เจ้าบอกให้นางสบายใจเถอะ นางคือพี่สาวของเจ้า ข้าจะไม่นิ่งดูดายกับเรื่องนี้หรอก
ขอบคุณท่านโห อ๋อจริงสิ วันนี้ตอนที่ข้าและคุณชายโอพูดคุยเล่นกันเขาพูดประโยคแปลกๆประโยคนึง
หืม เขาพูดว่าอะไร
เขาพูดว่าการตายของหวังอี้ไม่ได้ง่ายดายเหมือนภายนอกข้าคิดว่าเขาอาจจะรู้อะไร ข้อมูลของเขามาจากสกุลโอ เช่นนั้นการตายของหวังอี้จะเกี่ยวข้องกับสกุลโอหรือไม่
มีเรื่องหนึ่งที่เจ้าต้องเข้าใจ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นยังไง โอเยี่ยนสิงไปปรากฏตัวอยู่ที่จวนเม่ากัวกงแสดงว่าเขาเริ่มเข้าไปช่วยธุระในตระกูลแล้ว เจ้ายังจะเชื่อเขาอีกเหรอ
ท่านโห ข้าเข้าใจถึงความกังวลของท่านแต่โอเยี่ยนสิงเขาไม่ใช่คนเลวจริงๆและข้าก็เข้าใจว่าสกุลโอและสกุลสวีไม่ถูกกันเพราะเช่นนั้นข้าและเขาไม่ได้พบปะเป็นการส่วนตัวแล้วเพียงแต่ในบางสถานการณ์ข้าก็จะรักษาความเหมาะสมกว่าเดิม ท่านโห ท่านเชื่อข้าหรือไม่ อืม อืม เฮ้
เร็วหน่อยแขกใกล้จะถึงกันแล้ว
อ๋อขอรับ
วันนี้สีหน้าท่านแม่ดูเบิกบานนักเกรงว่าเหล่าฮูหยินและคุณหนูจะเทียบไม่ติดเลยทีเดียว พูดล้อข้าเล่นอีกแล้ว อืม
ไทฮูหยินเกิดเรื่องแล้วเจ้าค่ะ
หืม
<laughs> วันนี้พวกเราต้องคุยเรื่องเก่ากันให้มากหน่อย
นั่นสิ
นั่นผู้ใดกัน
เอ๊ะ นั่นมันฮูหยินน้อยหวังไม่ใช่เหรอ เหตุใด ถึงคุกเข่าตรงนั้นทั้งยังแต่งตัวเช่นนั้น
ไปดูหน่อย
ฮูหยินถัง
ฮูหยินน้อยหวัง เจ้ากำลังทำอะไรอยู่เหรอ
ฮูหยินน้อยหวังข้ารู้ว่าเจ้าเจ็บปวดใจเพราะท่านชายเสียชีวิตแต่นี่เป็นลานหน้าสกุลสวี น้องสาวแท้ๆของเจ้าเป็นนายหญิงใหญ่สกุลสวีเจ้ามาคุกเข่าอยู่นี่ไม่ค่อยเหมาะสมกระมัง มีเรื่องอันใดลุกก่อนแล้วค่อยว่ากันเถอะ
ไท่จวินผู้เฒ่าหูหยินถังหูหยินการมาแล้ว
ไทฮูหยินสว
ขออภัยีไม่ได้ต้อนรับ <laughs> นี่หูหยินน้อยหวังไม่ใช่เหรอ
เออ เออเออ ฮูหยินน้อยหวังท่านเป็นอะไรไปเหรอรีบลุกขึ้นเจ้าค่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้าจะมาวันนี้ในเรือนกำลังยุ่งอยู่เออหากเจ้ามีเรื่องอันใดก็บอกกับผู้หญิงก่อนดีหรือไม่ อีเจินต้อนรับผู้หญิงน้อยหวังให้ดี ไท่จวินผู้เฒ่าผู้หญิงการผู้หญิงถังเชิญด้านใน
เออได้ได้
หน้าสกุลสวีมีผู้คนขวักไขว่ไปมาไม่ขาดสาย แต่หน้าสกุลหวังของข้านั้นกลับเงียบเหงาไร้ผู้คนวังเวงน่าเวทนา
พี่หญิงรองนี่ท่านกำลังทำอะไรลุกขึ้นเถอะ
น้องหญิง เจ้ายอมออกมาพบข้าสักที
หากท่านมีอะไรพวกเราก็เข้าไปพูดสิ
ไม่ข้าจะพูดที่นี่ พี่เขยของเจ้าตายอย่างน่าเวทนาเจ้ากลับไม่ยอมช่วยข้า ข้าอยากจะให้ทุกคนรู้อีกว่าสืออีเหนียงอย่างเจ้าไม่สนใจใยดีพี่สาวแท้ๆ
หากข้าช่วยท่านได้ข้าย่อมไม่ปฏิเสธท่านลุกก่อนเถอะลุกก่อนค่อยว่ากัน ท่านแม่เขาว่าพวกนางสองพี่น้องอาจมีเรื่องเข้าใจผิดกันหรือไม่ก็ให้พวกนางคุยกันตรงนี้ไปเถอะพวกเราเชิญเหล่าฮูหยินไปดื่มชาชมดอกไม้กันก่อนมาเหล่าฮูหยินมา
ไทหัวหยิน ไทหัวหยิน สามีของข้าตายอย่างอยุติธรรมแต่น้องหญิงของข้ากลับไม่สนใจใยดีไร้ซึ่งหนทาง ข้าจึงทำได้เพียงร้องขอไทหัวหยินหวังไทหัวหยินให้ความยุติธรรมกับข้า
ฮูหยินน้อยหวัง เจ้าคือฮูหยินน้อยสกุลหวังข้าจะให้ความยุติธรรมกับเจ้ายังไง
ไทหัวหยิน พูดอย่างนี้ไม่ได้นะเจ้าค่ะ แม้นข้าจะเป็นหัวหยินน้อยสกุลหวังแต่ก็เป็นพี่หญิงของเสืออีเหนียงพวกเราถือเป็นญาติที่เกี่ยวดองกัน
พี่หญิงรอง
ทั้งๆที่เหรินคุณสั่งการให้คนเฝ้าประตูฆ่าสามีของข้าแต่สำนักตรวจการกลับจับเพียงคนเฝ้าประตูเพื่อจบเรื่องนี่ยุติธรรมต่อสามีของข้าเหรอ ข้าขอเพียงความยุติธรรม ไร้ซึ่งหนทางมีเพียงขอยงพิงโหยื่นฎีกาต่อราชสำนักทำให้มีกล้าเอียงเอ็นตรวจสอบอย่างเคร่งครัด แต่น้องหญิงตัวดีของข้าไม่ได้ยินว่าต้องผิดใจกับเหรินคุณก็ปฏิเสธทันที ไทหัวหยินตอนนี้ ข้าไร้ซึ่งหนทางและก็ไม่มีศักดิ์ศรีอะไรแล้ว
เหลวไหล สืบสวนคดีเป็นเรื่องของสำนักตรวจการท่านโหจะใช้อำนาจสืบสวนคดีได้ยังไง อีกอย่าง สกุลสวีของข้าไม่เคยทำเรื่องผิดหลักกฎหมาย พี่หญิงรอง เรื่องนี้สกุลสวีไม่อาจแทรกแซงได้ ข้าเข้าใจความรู้สึกของท่านในตอนนี้แต่ท่านก็ไม่อาจดื้อดึงเกินไปเพราะความเจ็บปวด
เจ้ายังกล้าเลี้ยงหนังมหาเบาอีกเหรอการตายของหวังอี้มีเหรินคุณอยู่เบื้องหลัง พวกท่านสกุลสวีทั้งที่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครกลับไม่ยอมช่วย พวกท่านต้องได้ผลประโยชน์จากเหรินคุณแน่จึงไม่กล้าล่วงเกินเขาเพราะเช่นนั้นจึงปกป้องเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ฮูหยินหวังระวังคำพูดด้วย
ไท่ฮูหยิน สถานการณ์เช่นนี้จากที่ข้าดูเรื่องในเรือนของท่านสำคัญกว่า
ใช่
หรือไม่พวกเราค่อยนัดกันวันหลัง
นั่นสินั่นสิวันหลังค่อยนัดกันเถอะ
ให้จวินผู้เฒ่าขออภัยที่เสียมารยาทขออภัยจริงๆฮูหยินทาง
ขอตัวก่อน
ขอตัวก่อนขอตัวก่อน
กลับดีๆล่ะ
ไปกัน
ไทหัวหยินไทหัวหยินไทหัวหยินท่านใจดำชนีไม่ได้นะท่านช่วยข้าเถอะ
พี่หญิงรองปล่อยมือ
ไทหัวหยิน
หากท่านถูกปรักปรำท่านก็ไปร้องเรียนที่สำนักตรวจการได้ท่านกลับมาก่อเรื่องที่สกุลสวีหรือท่านอยากให้ท่านโหไปพูดให้ร้ายไว้กัวกงสงสัยในสำนักตรวจการเพียงเพราะการคาดเดาของท่านเหรอฉีกหน้าเหมือนดังตอนนี้มีผลดีอะไรกับท่าน
ข้าไม่มีอะไรจะเสียแล้วจะกลัวอะไร เจ้ารังแกผู้อ่อนแอกลัวผู้มีอำนาจมีเจตนาอื่นแอบแฝงข้าจะบอกให้นะ หากสกุลสวีไม่สนใจต่อจากนี้ไม่มีวันสงบสุขแน่